ในใจ
ในใจคุณเอาสิ่งดีๆเข้าตัวดีที่สุด
อ๋อ โอเค
อ้อสบายใจยังเลยวันนี้
สบายใจเหรอ
อ้าวมาเที่ยวแล้วก็ได้มาทำบุญได้โอ้ perfect มาก
ผมยังไม่เข้าใจครับคุณแอนดี้
ครับ
ยังถามอะไรบางอย่างครับทำไม Adam ต้องเอาทรายมาเทแล้วก็เอาธงมาปักด้วยครับ
ไม่ไม่ได้เรียกว่าธงครับเขาเรียกว่าตุง
ตรง
ตุงครับ
อ๋อ
ตุงคือการเอาคล้ายๆธงนี่แหละแต่ว่าจะเป็นนักกษัตริย์ที่คุณเห็นอยู่
อ๋อ
นะฮะเป็นเอ่อเหมือนกับสัตว์ที่คุณเกิดในปีปีนั้น
อ๋อผมเป็นปีวัว
ปีวัว
ใช่ครับ
โอ้ปีวัวเดี๋ยวก่อนคุณยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ยี่สิบห้าเป็นจเพศใช่
เบญจเพสพอดี ดีมากเลยเป็นการต่ออายุการเสริมดวงคุณให้แข็งแรงขึ้น
อ๋อดีเนาะแล้วทรายล่ะ
ทรายนี่คือการที่คืออย่างนี้ เวลาคนที่เดินเข้ามาในวัดเนี่ยแล้วเวลาเดินออกไปเนี่ยมักจะเหยียบทรายออกไปด้วยถูกไหมฮะ
อ๋อ
โดยที่คุณไม่รู้ตัว
อ๋อ
นั่นคือการทำผิด
แล้วคือไม่ควรจะเอาอะไรออกจากวัดใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับผมมันคือผิดผิดทางศาสนาซึ่งคราวนี้เนี่ยคนไทยก็เลยเล็งเห็นว่าเออ
อ๋อ
การที่เรากลับเข้ามาในวัดและนำทรายเนี่ยมาก่อพระเจดีย์ทรายเนี่ยปีละครั้งก็คือการชำระหนี้สงฆ์
นี่สงฆ์สงฆ์นี่คืออะไรครับสงฆ์
สงฆ์คือพระไงฮะ
อ๋อสงฆ์คือพระ
ใช่แล้ว
อ๋อครับผม
นะครับเราจะได้มีบาปติดตัวกลับไปไง
อ๋อดีเนาะ
แล้ววันนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของบ้านเราเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไป ส่งน้ำพระด้วย
อ๋อดีครับ
ก็คือถือว่าทำบุญให้คุณเลยเบญจเพสจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
สวยมากจริงๆน่าอนุรักษ์
บรรยากาศ ได้ทำบุญได้อยู่กับคนอย่างคุณนี่ผมรู้สึกดีใจมากขอบคุณมากๆคุณมีการวางแผนชีวิตหรืออนาคตของคุณยังไงอะ
เช่นเดียวกันครับ ก็อย่างที่บอกต้องกลับไปอเมริกาแต่ว่าผมก็จะกลับมาอยู่เมืองไทยนานๆครับเพราะว่าผมอยากหางานอาชีพที่สามารถใช้ภาษาไทยได้ครับ
อืมแล้วคุณอยากทำอะไรครับ
ก็มีแผนจะมาเปิดสถาบันสอนภาษาอังกฤษครับแถวสุวรรณภูมิ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมต้องไปสุวรรณภูมิด้วย
เพราะว่า Adam รู้สึกเหมือนว่าสุวรรณภูมินี่ก็เป็นประตูเข้าประเทศไทยครับ แล้วพอมีคนที่ลงจากเครื่องบินนี่เขาก็จะเห็นสถาบันของ Adam
อืม
อ่า
มีตั้งชื่อไว้ยัง
ก็สถาบันของ Adam มันยังไม่สร้างสรรค์หรอก
ยัง <laughs> ยังไม่สร้างสรรค์หรอกแต่สัญญาว่าคุณกลับมาแน่นอน
เมืองไทยนี่มันเป็นบ้านหลังที่สองของ Adam
ครับ
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Adam ก็จะกลับมาครับแล้วเราจะได้เจอกันครับ
วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากนะได้แขกรับเชิญอย่างคุณ Adam มาก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้คุณมีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับของคุณหรือว่าชาวไทยทุกคนที่กำลังดูคุณอยู่ในตอนนี้ไหมครับ
ก็ Adam อยากบอกชาวไทยทุกคนว่า Adam ปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาทำความรู้จักกับคนไทยหลายๆคน
อืม
ได้มีโอกาสมาเรียนภาษาไทยครับ ได้มีโอกาสทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมไทย
อืม
แล้วก็ ได้มาใกล้ทำความใกล้ชิดกับคนไทย Adam รู้สึกเหมือนว่าคนไทยรัก Adam จริงๆ Adam ก็เลยรักคนไทยกลับไปครับ
ขอบคุณที่มารายการผม
ครับผม
คุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าคุณ Adam เนี่ยไม่ได้เป็นคนไทยนะครับ เป็นคนอเมริกัน แต่เขาหลงรักประเทศไทย เขาบอกแล้วว่าบ้านหลังที่สองเขาคือประเทศไทยครับ และคุณผู้ชมล่ะครับ รักเมืองไทยเหมือนที่คุณ Adam รักหรือเปล่าครับ
ขอขอบคุณชาวไทยทุกท่านนะครับ ยังไงก็ Adam จะกลับมาแน่นอนนะครับผม
และเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้ว ฉันรักเมืองไทยรักทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าคุณอยากให้คนดีที่รักเมืองไทยอยู่ในรายการของเรา ก็รีบส่งกันมานะครับ เราจะไปตามหาคนคนนั้นให้คุณ เออแล้วเอออุบัติแรงมากโอ๊ยเออเออเออ
เขาสวดมนต์อยู่
ฉันรักเมืองไทยฉันรักเมืองไทย บอกบอบอกบอ
เฮ้ย เฮ้ย